คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็บจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กันในช่วงบ่ายนะกับหน้าเกมแมวนะครับ แล้วก็แน่นอนนะผมมาในช่วงเวลา jackpot time นั่นเองนะครับ ก็เลือกเกมแมวแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้จับมาหลายวันอยู่อ่ะในกลุ่ม นี่แต่เขาไปแตกกับตันมาแล้วเนี่ย ก็มีให้เห็นบ้างนะ หลายๆคนเล่นไปแล้วนะครับ นี่นะในกลุ่มประมาณนี้บอกเลยมีทั้งได้ทั้งเสียนะ มันไม่ได้ 100% นะครับ เฮ้ย ไอ้เชี่ยจะเล่นดีไหมเนี่ย บาท40 <laughs> อ่ะในกลุ่ม ในคนอะไรก็ได้แจ้งเข้ามานะครับ ก็คือบ่าย 3ถึงบ่าย 4นะ PG ก็มี4เกมนี้นะครับ กัปตันนะแมวสาวถ้ำแล้วก็ไอ้จอมโจรสาวเนี่ยนะ PP ก็มี4เกมนี้นะครับ สวีทเอ็กมันนะ แล้วก็อะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ อ่ะ4เกมเหมือนกัน นี่ในกลุ่มประมาณนี้ มาให้ดู แต่บอกไว้ก่อนนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เล่นอะไรก็ให้ระวังนะ ฉะนั้นถ้ามันโบ๊ะบ้าแล้วเราก็ควรออกนะครับ ควรถอยนะ อย่าย้ำให้มันเยอะนะ โอ้ อ่ะ กลุ่มก็ประมาณนี้ มาครับผมไปจัดแมวกันดีกว่า ลุย มาครับ ทุน400นะ 400ก็เล่นเบ็ด10ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาซื้อนะครับ
Okay.
ช่วงนี้ติดซื้อนะ ยกเว้นสาวถ้ำอาจจะซื้อบ่อยขึ้นนะสาวถ้ำอะแต่เกมอื่นๆก็ส่วนมากก็ซื้อหมดเลยนะ โอ้เจมา ยังไง โอ้เงียบกรุบ10โอ้โหตายแล้วเทอร์โบนะครับ30หมุน ยังไง เคต่อ มีอะไรอีก มาพัดนะ โอ้โห ยังไง16 A3 สวย10ต่อ เฮ้ย A สาลายอุ้ยได้สาลาย K นะ ยังได้อู้สวยดอกนี้พัดไหม ไม่พัดแต่ได้โคม ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอ้ยแมวเมื่อกี้นะ เคมาช่องแรก <laughs> เฮ้ยจะให้ทีเดียวไม่ได้ขออะไรต้องให้ดิ เรารักกันนี่ นะหรือเปล่า โอ้โหเหลือ100 กว่าบาทว่ะ ว่าจะซื้อนะเล่นไปเล่นมา ไม่มีทุนซื้อ เคมาสวย เอา108 บาท ยังได้ต่ออู้52เอาดิโคมแพงนะ100เชี่ย เอาว่าฟื้น273 บาท เป็นไงล่ะ เบ็ด30เสี่ยงเลยนะแบบลักลั่น ลองวัดดู อู้ยังได้ เอต่อสวยมาดิ72 10เอ้ยเคต่อ แจม อู้ยังได้เคเจโคม เฮ้ย คิว <laughs> อ่ะ ต่อด้วย A นะ โอ้โห สักหน่อยไหม นะ ยังได้พัดแมวมาแล้วหนึ่งตัว เชีย12 บาท JK ยังได้ K J มา โอ้ย ขอหน่อย84อุ้ย เชี่ยมา369เอาต่อดี J 525
ว้าว
แม่30หมุน มาดิ อย่าสั่น โอ้โห ถ้ามีแมวมันก็ดีนะ ถ้ามันจ่ายอ่ะ เพราะว่าแมวนี่สำคัญนะ มันเพิ่มตัวคูณนะครับ อย่างพวกสาวถ้ำอะไรเงี้ย นอกจากมันจะจ่ายเราคอมโบใช่ไหมมันจะคูณแต่นี่ถ้าแบบ มันไม่คอมโบมันมาทีเดียวแต่แมวมา แบบมาเยอะๆนี่มันก็คุ้มอยู่นะ ยังไงไอ้หนุ่ม อึ๊บ อุ้ย อุ้ย360พอเลยพอเลยมา ซื้อ มาครับเบ็ด10 บาท
Okay.
เสียงดวง เบ็ด10เหรอ วันนี้วันหยุดด้วยนะ ขอสัก <laughs> 1,000อ่ะ 1,200ดีกว่า เดี๋ยวเอา 1,400ดีกำไร 1,000เนาะ ถึง 1,400อุ้ยแตกไหนแตกไหนไปเลย ยังไงพ่อหนุ่มเนื้อแน่น พ่อแมวกล้ามโต โอ้โห ผ่านไปเลย ไม่มีหยุด โอ้โห โอเค ยังไง โอ้ โอ้อย่าหวังเลย 1,400เนี่ย ไอ้เชี่ยยังมี19 บาท อุ้ยเคแซลมอน สาลายต่อ อู้เชี่ย540เฮ้ย เอาดิ ปะโถ672แต่คูณน้อยไปหน่อยนะ คูณ8เองอะ พัดเชี่ย 1,400โอ้1,440 บาท แต่คูณมันน้อยไปนิดนึง 2,131 บาทนะ
Wow.
พอเลิกนะครับ เลิก ตามที่สัญญาไว้นะ 1,400ถ้าถึงก็พอนะครับ เราอย่าไปโลภมากนะบางคนอะ โดยเฉพาะตัวผมเองก็เป็นนะ เล่นๆอยู่ แล้วมันเหมือนจะพลาดท่าเราก็ภาวนาในใจละไอ้เนี่ย นะ ขอทุนคืน ขอทุนคืนก็จะพอแล้วจะเลิกเลยเนี่ย แล้วบังเอิญมันได้ทุนคืนจริงๆอ่ะขออีกสัก100นะกำไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เลิกสักทีอ่ะ ฉะนั้นเราตั้งเป้าไว้แค่ไหนเราได้เราก็พอนะ โอเคนะครับ ก็ก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ สนใจกลุ่มนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ